น้องไม่ไหวน้องพักนะลูกนะ น้องไม่ต้องทนนะลูก ว่าอยู่ได้นะลูกนะ
แกถ้าน้องไป ป๊าป๊า
ครับ
อยู่ได้ไหม ถ้าน้องไป
ไปรอพ่อไอ้นะลูก เดี๋ยวพ่อไอ้ตามไปนะลูกนะรีบไปถึงกลับมาลูกนะกลับมาหาพี่เหมียวลูกนะ ถ้าน้องไม่กลับมาน้องไปรอพ่อไอ้ข้างบนนะลูกนะ น้องไม่ต้องเจ็บนะนะลูก ขอให้รักน้องนะลูกนะ รักน้องมากๆเลยนะลูกไม่ต้องห่วงใครนะลูกนะ ไปพักผ่อนนะลูกนะไม่ต้องเจ็บนะนะลูกนะ
น้องเฟรมจากเด็กน้อยเกิดมาร่างกายปกติ ได้ใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างมีความสุขได้แค่สองขวบ ชีวิตน้องเฟรมก็เปลี่ยนไปค่ะ
น้องรักป๊าป๊า เป่าเลยใช่ไหม
เมื่อปี สองห้าหกสาม จู่ๆน้องเฟรมก็ไข้ขึ้นสูง ต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลด่วน หมอแจ้งข่าวร้าย น้องเฟรมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว พ่อทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตลูกชาย น้องเฟรมต่อสู้กับโรคมะเร็งด้วยความเข้มแข็ง จนอาการค่อยๆดีขึ้น เชื้อมะเร็งสงบ ในตอนนั้น น้องเฟรมได้กลับไปใช้ชีวิตวัยเด็ก ไปเรียนกับเพื่อนๆ ได้กลับมายิ้มอีกครั้ง น้องเฟรมต้องสู้อีกครั้งค่ะ เมื่อจู่ๆอาการกำเริบ ไข้ขึ้นสูง สี่สิบ องศา หมอแจ้งว่าเชื้อมะเร็งกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้องเฟรมจะอยู่ได้อีกไม่นาน
หมอบอกว่าน้องอยู่ได้ไม่นานเหรอ
ใช่ อยู่ได้อีกไม่นาน
น้องกลัวไหมลูก
ถ้าน้องกลับบ้านนะ
แล้วน้องกลัวไหม
กลัว
ไหวไหมลูก
ไหว
สู้ไหม
สู้
เด็กตัวน้อยๆ แบกรับร่างกายที่เจ็บปวด ชีวิตวัยเด็กไม่มีอีกแล้ว น้องเฟรมเข้าๆออกๆโรงพยาบาลจนอายุเจ็ดขวบ ขาดเรียนบ่อย ต้องเรียนซ้ำชั้นป หนึ่ง พ่อพยายามหาเงินมารักษาลูก จนน้องเฟรมสู้ต่อไม่ไหวแล้ว
น้องไม่ไหวน้องพักนะลูกนะ น้องไม่ต้องทน
รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รัก